อันนี้เฮ็ดสเต็ปใดบ้าบ้ามาพี่
สเต็ปหกแปดชักเจ็ดครับ
หกแปดสเก็ต
แมน
มึงสิไหวบ่ล่ะ
ไหว
ไม่รถอาจจะขนมึงไหวไหม
ไหว
มึงจะบ่หนักบ่ตอนนี้มันก็จะเป็นฤดูผสมพันธุ์กบ
สมพันธุ์กบ
ถ้าอะไรมันบ่
แม่นครับ
ถ้าแล้วต้องขออนุญาตบอกก่อนเดี๋ยวสิว่าอ้ายมาดนะน้องใส่แว่นนะบ่ได้ใส่เพื่อรอเด้อเบิ่งตาแดงเด้อเออคนจอบด่ากันด่ากุนจังมาดบักซัดใส่แว่นเพิ่นว่าสั้นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบูหรือเฮียตั้มหำต่ง Channel หลายคนอยากเห็นรถ รถมอเตอร์ไซค์บ้านบูคืออย่างต้องบอกว่าบ้านบูก็คือบ้านที่เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน วันนี้เราจะมาดูรถอมโอ เออ หลายคนอยากเห็นรถอมโอ เป็นรถคอนเทนต์พังหรือยังห่างหรือยังเขาบ่ได้มาแค่รถอมโอมื้อนี้ก็สิมารถว่าว่าช็อกโกแลตพร้อม นี่ เปิดตัวด้วยรถวาวาก่อนเลยนี่ สวัสดีครับบ้าบ้า
สวัสดีครับผมมาช็อกโกแลตครับ
นี่ นี่ก็คือเป็นเวฟเวฟเอ็กเฮ้ยมันเล่นเวฟเอ็กเลยว่าสีน้ำเงิน
ร้อยยี่สิบห้าเอ็ก แมนครับ
คอนเซปต์บ้านบูก็คือสีน้ำเงิน บ้าเบิงเบาะพี่น้องเบาะตามคอนเซปต์แก๊ง
บอร้อยร้อย
เออบ่ลอย อันนี้เฮ็ดสเต็ปใดบ้าบ้ามาพี่
สเต็ปหกแปดชักเจ็ดครับ
หกแปดสเก็ต
แมน
มึงสิไหวบ่ล่ะ
ไหว
ไม่รถอาจจะขนมึงไหวไหม
ไหว
มึงจะบ่หนักบ่บ่บ้ายังบ่มีเครื่องนะครับ เครื่องกำลังเฮ็ดอยู่กับจักสะพงสภาพมาแล้วปั๊มมีแล้วโช้คมีแล้ว โอ้โห หน้าหลังมีแล้ววงล้อ เออ สีน้ำเงินเบิด คือมักสีแสดๆว่าอาม อันนี้รถว่ายัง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 บ่สมบูรณ์ครับ เหลือรอแต่เครื่องเนาะก็เป็นเวสเอ็กของวาวา แล้วเรามาดูรถอมโอ หลายคนอาจจะได้เบิ่งแล้ว ผมทุบกาบมันถิ่มลื้อแล้วลื้ออีกลื้อแล้วลื้ออีกลื้อแล้วก็ซ่อมบ่ได้อืมอมโอรีวิวมีอะไรบ้าง
อันดับแรกมีเครื่องครับ แข่ง CNC
อืม
ของเต้ KDR ครับ
โอ้โห
ป้อม
CNC
แมนครับ แข่ง CNC ของนี่ครับ
มาเบิงมาเบิงแข่งเลย ตีตาของเต้ KDR
นี่ครับ
อื้อหืออันนี้สเต็ปเท่าไหร่โอโม
เจ็ดสองชักเก้าครับ
เจ็ดสิบสองชักเก้า
ครับ
แลนได้เท่าไหร่ เอาราคาคุยเด้
สองร้อยบวกครับ
ราคาเป็นจริงเด้ร้อยหกสิบยังยากอืมอันนี้สเต็ปก็เท่าไหร่ก่อน
ร้อยแปดสิบ เจ็ดสองชักเก้าครับ
เจ็ดสองชักเก้ามีกันสะบัดอันนี้คือรถอมโออืมเครื่อง
ใช่ครับ ผม
เครื่องเป็น CNC ทั้งตัวเลยครับ
แมนครับ
อืม ท่อ MBR หรือบอกหมูรอนานการช่างฝากถึงอู่ไอหมูบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ซ่อมรถเฉยๆมึงก็ต้องให้กูรอหนึ่งปีเลยเหรอ รอนานการช่าง
ผมแรงมันต้องใช้เวลา
โอ้ความความลีลากูว่าติดมากกว่า เออ อันนี้ก็คือรถอมโอครับบ่ได้ขี่จักเทือพังคันนี้สตาร์ทได้บ่นี่
สตาร์ทติด
แต่ขี่บ่ได้
ไอ้ว่า รถบ่สมบูรณ์อ่ะมึงยกเครื่องคันเนี่ยมาใส่ให้รถบอกว่าซะคือบ่
ก็ต้องลอง
มันบ่
ลองอะ
ถ้ามันมีสาวๆอยากขี่รถมึงสิสอนเนาะ
สอน
เออมานี่สองคนเลยสองตัวเลย
มาคนละครับ
มา เดี๋ยวเราจะเปิดตัวสาวๆบ้านบูอีกสองตัวนะครับ
อืมสองคน
สองคน
โอ้ย
โอ้มามามา นี่คือสอนว่าอยู่อ่ะมึงสอนเราขับรถดิว่ามึงสอนเรื่อยเพิ่น
ว่าสอนเหนื่อยเพื่อน
ผมโมสอนเออ
อ่านั่งเลยครับ นั่งเลยครับ นั่งนั่งนั่ง
เออ แม่ง
อื
โอ้ยกูอยากเป็น
ม
ตูดตูดไปตูดไป
บอด้วยเนาะกูจะถูไปถูมาเบิ่ง
ไอ้ดำ
ฮะ
อัน
เหยียบตรงไหนเนี่ย
รถสีน้ำเงินเบาะสีหยัง
อันนี้ยังไม่มีที่เหยียบ
บอสี
นี่ก็ต้อง
โอ้
นี่นี่ละนี่เบรก
เออเดี๋ยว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 เอียง
ต้องบอกว่าเวฟพวกนี้เป็นเวฟที่ใช้ความเร็วสูง เพราะทุกคันจะมีแอร์แบ็กทุก ถุงลม
อ่ะแล้วฟังนี้
นี่เวลาบิดก็ นี่
อุ้ยอีหยังทางหลังมึงเนี่ย
แงนบิดจริงสิ
โอ้ยเจ้าก็บอกปานมันมีหยังดอกทางหลังขนาด
อ่ะ ตอนนี้มันก็จะเป็นฤดูผสมพันธุ์กบ
สมพันธ์กบ
อ่ะ รีวิวไปให้ไอ้แล้วมึงก็แล้วก็รีวิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนฮอดสิบนาทีมึงก็ปิดคลิปให้ไอ้พร้อมเอากูจะเบิ่งมึงรีวิวให้ผู้สาวนั่งอยู่หันละแล้วก็รีวิว
นาทีนาที
อ่า
อันนี้เป็นผู้สาวบ้านบูครับ
อ่า
อันนี้ชื่ออะไรครับ
เออ
สาวพิมพ์จ้า
ทีมหน้าคำให้ครับโอ้ยบอแมนโอ้อันนี้
สาวพิมพ์ผ้าเลาะ
อันนี้ อันนี้มาไหมครับ
ดูเครื่องหน่อยดูเครื่องหน่อยมาดูเครื่องหน่อยมาดูเครื่อง
เครื่องสามพัน
สามพันโทโบคู่ครับเออ
เทอร์โบคู่ ระบบถุงลม
มึงนั่งลงไกลๆที่โอ้โหนั่งลงไกลๆบอกว่ามึงมาต้อง มึงตามไปรีวิวของมึง
อ้าว
แหม
อันนี้เป็นแข่งซีเอ็นซีครับขาวแห้ง
รถข่อยได้นี่รถข่อยได้นี่
โอ้น้อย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 
อืม
โอ้พอเป็นโทสีที่ขาวมากครับ
อหย่างขาวโอ้บอกว่าดีกว่าว่ะบอกว่าโอ้ไปว่าได้ว่ะมันลิ้นแข็งว่ะลิ้นมันแข็ง
นี่ครับพี่น้อง
อืม
รถผมกับสีมีความผสมขาวๆดำๆจังหน่อยนี่ก็เป็นดำครับ ที่เขาก็แน่โมเองพี่น้องแน่นๆครับพี่น้องเครื่องแน่นๆเป็นไดอันนี้ขนาดยังบ่มีเครื่องยังแน่นแล้วเด้นี่เป็นได
นี่เครื่องสิแน่นขนาดใดเนียน
เนียนบ่เป็นไดกูแต่งแบบเนียนบ่
เนียนกรุบอื้อหือ
แต่งแบบเนียนๆครับผม
มึงใส่เท่าโบผมบอกเขานี่
ห่วยขนาดยังบ่ทันได้มีเครื่องติดเทอร์โบก่อนแล้วเทอร์โบคู่เทอร์โบคู่
นี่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  นี่นี่พ่อพ่อเบิดละ
อิหยัง
ไปไป
อิหยัง
อย่ามาเล่นอย่ามาบุ่นวายกับผู้สาวไอ้ไป
เจ้าเจ้ามันถึงใส่เขาบ่ล่ะอ้าย
โอ้บักนี่โอ้ยหยังจ้าเดี๋ยวไอ้พาไปเวฟได้มั้ยนี่
มันขี่ขี่ได้จริงไหมคะอันนี้
อืมก็ได้อยู่แล้วจ้ะไอ้ขี่ก็ได้
อ๋อ ขี่เลย
หรือถ้าอยากขี่แก้ว
โมโมกูว่าปิดคลิปว่ะ
อ่ะพี่น้องมือนี่พ่อไปสำเนียงนะครับ ทีมงานบานบู
เพื่อหยังวะเพื่อหยังคลิปนี้เพื่อหยัง
นี่ เอารีวิวรถง่ายไอ้
หืมเพื่อเปิดกูมาลองทำกูให้ทุกก่อนซื่อๆ
เออ บ้านบูครับบ้านบูก็ต้อง ตรงคอนเซปต์กับรถสีน้ำเงินครับพี่น้องมือนี่พ่อไปสำเนียงแหละครับกลับมาสวัสดีคร
มาให้รูปเลย.
ับ